ประตูและป้อมพระราชวัง ประตูที่สร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า เป็นประตูเครื่องยอดไม้ทรงมณฑปซ้อน3ชั้น ทาดินแดงเช่นเดียวกับประตูพระราชวังที่กรุงศรีอยุธยา ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประตูและป้อมจึงสร้างแบบหอรบ มีครึหรือมณฑปอยู่ส่วนบน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เปลี่ยนแปลงยอดเครื่องไม้เป็นก่ออิฐถือปูน เป็นแบบซุ้มทรงฝรั่งปัจจุบันประตูดังกล่าวเหลืออยู่เพียงบางแห่งเช่นที่ประตูรัตนพิสาร ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เปลี่ยนประตูจากทรงฝรั่งเป็นทรงปราง เช่น ประตูวิมานเทเวศ ประตูวิเศษชัยศรี ประตูมณีนภรัตน์ ประตูสวัสดิโสภา ประตูเทวาพิทักษ์ ประตูศักดิ์ชัยสิทธิ์ ประตูดังกล่าวแม้จะเป็นทรงปรางแบบไทย แต่ก็ประกอบด้วยซุ้มบันแถลงโดยเลียนเครื่องยอดทรงมณฑปลดชั้นองค์ระฆังยอดใส่ปราง แทนที่จะใส่เหมและบัวกลุ่ม นับว่าเป็นทรงปรางอีกแบบหนึ่งที่แปลกออกไป ประตูชั้นนอกอยู่ตามแนวกำแพงพระบรมมหาราชวัง มี 12 ประตูใหญ่ ตั้งชื่อคล้องจองกันตามแบบการตั้งชื่อตามพระราชประเพณี ดังนี้ 1. ประตูวิมานเทเวศ เป็นประตูชั้นนอกพระบรมมหาราชวังด้านทิศเหนือ อยู่ระหว่างประตูสุนทรทิสาและประตูวิเศษชัยศรี ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยศิลปากร สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นประตูสำคัญในรัชสมัยนั้น เพราะเป็นทางอัญเชิญพระราชสารจากประเทศต่างๆ แห่เข้ามาทางประตูวิมานเทเวศผ่านหน้าศาลาลูกขุน เลี้ยวเข้าประตูพิมานชัยศรีประตูโค้งกั้นระหว่างเขตพระราชฐานชั้นนอกและชั้นกลาง อยู่ระหว่างประตูวิเศษชัยศรีและพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยถัดเข้ามาข้างในเป็นประตูสุวรรณพิบาล 2. ประตูวิเศษชัยศรีเป็นประตูชั้นนอกพระบรมมหาราชวังด้านทิศเหนือ อยู่ระหว่างประตูวิมานเทเวศและป้อมขันเขื่อนเพชร ตรงกับถนนหน้าพระธาตุ สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นประตูสำคัญเพราะเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระมหามณเฑียร ปัจจุบันประตูวิเศษชัยศรีเป็นประตูทางเข้าออกพระบรมมหาราชวังที่สำคัญที่สุด ถัดเข้ามาด้านในเป็นประตูพิมานชัยศรี และหากมองผ่านประตูนี้เข้าไป จะเห็นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในมุมที่สวยงามสง่า 3. ประตูมณีนภรัตน์เป็นประตูชั้นนอกพระบรมมหาราชวังด้านทิศเหนือ อยู่ระหว่างป้อมขันเขื่อนเพชรและป้อมเผด็จดัสกร ตรงข้ามกับท้องสนามหลวงสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เปิดใช้เมื่อมีการเชิญพระบรมศพออกมาตั้งที่พระเมรุมาตรท้องสนามหลวง ใช้เป็นประตูฉนวนให้ฝ่ายในออกไปงานพระเมรุ และรื้อฉนวนออกเมื่อเสร็จงานพร้อมทั้งปิดประตูนี้ด้วย ประตูนี้จึงปิดตลอดเวลามีชื่อสามัญว่า ประตูฉนวนวัดพระแก้ว 4. ประตูสวัสดิโสภา อยู่ทางด้านทิศตะวันออก อยู่ระหว่างป้อมเผด็จดัสกรและป้อมสัญจรใจวิง ตรงข้ามกับกระทรวงกลาโหมมีชื่อสามัญว่า ประตูทองเพราะเป็นทางผ่านสำหรับประชาชนที่จะไปปิดทองคำเปลวบูชาพระแก้วมรกต 5. ประตูเทวาพิทักษ์ อยู่ทางด้านทิศตะวันออก ตรงกับถนนสรานรมถัดจากป้อมสิงขรขัน เหนือพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราสาทติดกับป้อมขยันยิงยุทธ 6. ประตูศักดิ์ชัยสิทธิ์ อยู่ทางด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามกับวังสรานรมใต้พระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราสาท ติดกับป้อมฤทธิรุตรมรันถัดเข้ามาเป็นประตูราชสำราญ 7. ประตูวิจิตรบรรจง อยู่ทางด้านทิศใต้อยู่ระหว่างป้อมมณีปราการและป้อมพิสารสีมา บริเวณพระตำหนักสวนกุหลาบตรงข้ามกับวัดพระเชตุพน มีชื่อสามัญว่าประตูฉนวนชั้นนอกออกไปวัดโพ ถัดเข้ามาด้านในเป็นประตูพิสารทักษิณ 8. ประตูอนงคารักษ์ อยู่ทางด้านทิศใต้อยู่ระหว่างป้อมพิสารสีมาและประตูพิทักษ์บวร ตรงข้ามกับวิหารพระพุทธไสยาสน์ของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม มีชื่อสามัญว่าประตูผีชั้นนอก ถัดเข้ามาด้านในเป็นประตูกัลยาวดี มีชื่อสามัญว่าประตูผีชั้นใน 9. ประตูพิทักษ์บวร อยู่ทางด้านทิศใต้อยู่ระหว่างประตูอนงคารักษ์และป้อมภูผาสุทัศน์ เป็นประตูด้านสกัดทางใต้ ตรงกับถนนมหาราชข้างในตรงกับถนนสกัดกำแพงพระบรมมหาราชวัง มีชื่อสามัญว่าประตูแดง ท้าย สนม เนื่องจากทาสีแดงตั้งอยู่ริมตลาดชื่อ ท้าย สนม 10. ประตูสุนทรทิสา อยู่ทางด้านทิศเหนือระหว่างป้อมอินทรรังสรรค์และประตูวิมานเทเวศ ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นประตูด้านสกัดทางเหนือ 11. ประตูเทวาภิรมย์ อยู่ทางด้านทิศตะวันตก ระหว่างป้อมมหาสัตตโลหะและป้อมทัศนนิกร ตรงข้ามกับท่าราชวรดิตมีชื่อสามัญว่า ประตูท่าขุนนางหน้าโรงทาน ถัดเข้ามาด้านในเป็นประตูศรีสุนทร 12. ประตูอุดมสุดารักษ์ อยู่ทางด้านทิศตะวันตก เป็นประตูฉนวนออกทางตรงพระที่นั่งที่ท่าราชวรดิต ขนาบด้วยป้อมโสฬสศิลาทางด้านใต้และป้อมมหาสัตตโลหะทางด้านเหนือ ประตูช่องกุดอยู่ทางด้านทิศตะวันตก ระหว่างป้อมภูผาสุทัศน์และป้อมสัตบรรพตเป็นประตูพระบรมมหาราชวังซึ่งราษฎรสามัญใช้เข้าออกติดต่อกับคนภายในวัง ประตูช่องกุดเป็นประตูขนาดเล็กเจาะทะลุกำแพงวังและไม่มีซุ้มประตู ป้อมรอบกำแพงพระบรมมหาราชวังมีทั้งสิ้น 17 ป้อม สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจำนวน 10 ป้อม และสร้างเพิ่มเติมในภายหลัง แต่เดิมเป็นป้อมมีหอรบมีหลังคามุงกระเบื้องโบกปูนทับ ป้อมทั้งหมดมีชื่อคล้องจองกันดังนี้ 1. ป้อมอินทรรังสรรค์อยู่มุมกำแพงด้านทิศตะวันตกต่อทิศเหนือ ตรงข้ามกับท่าช้าง 2. ป้อมขันเขื่อนเพชร อยู่ทางด้านทิศเหนือระหว่างประตูวิเศษชัยศรีและประตูมณีนพรัตน์ตรงกับถนนหน้าพระธาตุเป็นป้อมรูปแปดเหลี่ยม 3. ป้อมเผด็จดัสกร อยู่มุมกำแพงด้านทิศเหนือต่อทิศตะวันออก ตรงข้ามกับศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร เป็นป้อมรูปแปดเหลี่ยมมีที่ตั้งเสาธง เนื่องจากเมื่อก่อนเป็นที่ตั้งเสาธงใหญ่ 4. ป้อมสัญจรใจวิง อยู่ทางด้านทิศตะวันออก ถัดจากพระที่นั่งชัยชุมพลตรงกับถนนกัลยาณไมตรี สร้างแทรกขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 5. ป้อมสิงขรขัน อยู่ทางด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามกับวังสรานรมทางเหนือของประตูเทวาพิทักษ์ 6. ป้อมขยันยิงยุทธ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกติดกับประตูเทวาพิทักษ์ ทางเหนือของพระที่นั่งสุทไธสวรรค์ สร้างแทรกขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 7. ป้อมฤทธิรุตรมรัน อยู่ทางด้านทิศตะวันออกติดกับประตูศักดิ์ชัยสิทธิ์ ทางใต้ของพระที่นั่งสุทไธสวรรค์ สร้างแทรกขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 8. ป้อมอนันตคีรี อยู่เหนือกำแพงด้านทิศตะวันออก ถัดจากประตูศักดิ์ชัยสิทธิ์ ตรงข้ามกับสวนสรานรมเป็นป้อมสองชั้น 9. ป้อมมณีปราการ อยู่สุดกำแพงด้านทิศตะวันออกเป็นป้อมรูปหอรบ สร้างในสมัยรัชกาลที่ 1 บูรณะในสมัยรัชกาลที่ 2 ปัจจุบันใช้เป็นห้องเรียนจริยศึกษาของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ 10. ป้อมพิสารสีมา อยู่บนกำแพงด้านทิศใต้ ระหว่างประตูวิจิตรบรรจงกับประตูอนงคารักษ์ ตรงข้ามกับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม 11. ป้อมภูผาสุทัศน์ อยู่มุมกำแพงด้านทิศตะวันตกต่อทิศใต้ ติดกับประตูพิทักษ์บวรตรงข้ามกับท่าเตียน 12. ป้อมสัตบรรพต อยู่บนกำแพงด้านทิศตะวันตก ถัดจากประตูช่องกุด เป็นป้อมรูปหอรบสร้างในสมัยรัชกาลที่ 2 13. ป้อมโสฬสศิลา อยู่บนกำแพงด้านทิศตะวันตก ทางใต้ของประตูอุดมสุดารักษ์ เป็นป้อมรูปหอรบสร้างในสมัยรัชกาลที่ 1 บูรณะในสมัยรัชกาลที่ 2 14. ป้อมมหาสัตตโลหะ อยู่บนกำแพงด้านทิศตะวันตก ทางเหนือของประตูอุดมสุดารักษ์ เป็นป้อมรูปหอรบสร้างในสมัยรัชกาลที่ 1 บูรณะในสมัยรัชกาลที่ 2 15. ป้อมทัศนนิกร อยู่บนกำแพงด้านทิศตะวันตก ทางใต้ของป้อมอินทรรังสรรค์ สร้างขึ้นใหม่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 16. ป้อมพรหมอำนวยศิลป์ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหนือท่าราชวรดิต ปัจจุบันรื้อออกไปแล้ว 17. ป้อมอินทรอำนวยสอน อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใต้ท่าราชวรดิต ปัจจุบันรื้อออกไปแล้ว กำแพงและประตูพระนคร กำแพงเมืองพระนครสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 โดยนำอิฐจากกำแพงกรุงศรีอยุธยามาสร้าง รวมความยาวทั้งหมด 7 กิโลเมตร ครอบคลุมเขตเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ มีประตูใหญ่ 16 ประตู ประตูเล็ก 47 ประตู และมีป้อม 14 ป้อม บริเวณระหว่างป้อมกับกำแพงพระนครคือประตูเมืองซึ่งแบ่งตามลักษณะได้ 2 ประเภทคือประตูยอด และประตูช่องกุดหรือประตูเล็ก ประตูยอดในสมัยรัชกาลที่ 1 เป็นประตูยอดมณฑปเครื่องไม้ทาสีแดง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 ทรงเปลี่ยนเป็นประตูหอรบคือก่ออิฐข้างบน ประตูเมืองและกำแพงเมืองทางทิศเหนือกรมศิลปากร ได้บูรณะเมื่อพ.ศ. 2524 เป็นประตูเมืองตามแบบในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นประตูยอดแตกต่างจากประตูไม้ทาสีแดงในสมัยรัชกาลที่ 1 และประตูหอรบในสมัยรัชกาลที่ 3 ส่วนกำแพงเมืองทางด้านป้อมมหากาฬได้ถูกรื้อถอนออกเป็นจำนวนมากเพื่อสร้างถนนและที่อยู่อาศัย จะเหลือให้เห็นเพียงระยะประมาณ 100 เมตรติดต่อกับตัวป้อมมหากาฬ ป้อมปราการที่สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งมี 14 ป้อมคือ 1. ป้อมพระสุเมรุ ป้อมที่อยู่เหนือสุดของเกาะรัตนโกสินทร์ 2. ป้อมยุคนธร ตรงหน้าวัดบวรนิเวศวิหารบัดนี้เหลือแต่กำแพงและประตูเมืองเท่านั้น 3. ป้อมมหาปราบ ระหว่างสะพานเฉลิมวันชาติกับแยกผ่านฟ้าลีลาศตรงหัวโค้งถนนพระสุเมรุ 4. ป้อมมหากาฬ เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ 5. ป้อมหมูทอลวง ใกล้หัวถนนหลวงตรงข้ามสวนรมณีนาถและร้านเครื่องหวายข้างสวนรมณีนาถ แต่ก่อนสวนรมณีนาถคือเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ก่อนถูกยุบเป็นสวนสาธารณะกับพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ ส่วนป้อมหมูทอลวงโดนทุบทิ้งไปบางส่วนเมื่อปีพ.ศ. 2440 เพื่อนำอิฐไปสร้างทางรถไฟจากอยุธยาไปบ้านภาชีและแก่งคอย 6. ป้อมเสือทยาน อยู่ใกล้สะพานดำรงสถิต สะพานเหล็กบนตรงโรงแรมมิรามา 7. ป้อมมหาชัย ปัจจุบันคือธนาคารทหารไทยสาขาวังบูรพาหัวถนนเยาวราช แถวสะพานหันทุบทิ้งเมื่อปลายธันวาคมพ.ศ. 2469 8. ป้อมจักรเพชร ป้อมที่อยู่ใต้สุดของเกาะรัตนโกสินทร์ อยู่ตรงปากคลองรอบกรุงเชิงสะพานพุทธยอดฟ้า 9. ป้อมผีเสื้อ ปัจจุบันคือปากคลองคูเมืองเดิมด้านใต้ ฝั่งปากคลองตลาด 10. ป้อมมหาฤกษ์ ปัจจุบันอยู่ในบริเวณโรงเรียนราชินี อยู่ฝั่งตรงข้ามกับป้อมวิชัยประสิทธิ์ซึ่งอยู่ฝั่งธนบุรี 11. ป้อมมหายักษ์ อยู่บริเวณท่าเตียนแถวแถวตึกกรมการค้าภายในเก่า 12 ป้อมพระจันทร์ ปัจจุบันคือท่าพระจันทร์ข้างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 13 ป้อมพระอาทิตย์ ปัจจุบันคือเชิงสะพานพระปิ่นเกล้า ปากคลองคูเมืองเดิม 14 ป้อมอิสินธร ปัจจุบันคือพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ตรงข้ามซอยชนะสงครามทางลัดเข้าวัดชนะสงคราม